ข่อยเฮ็ดมานั่น
ครับ
มันโดนแล้วไหม
อืม
มันเข้าทุกงวดว่าหันงวดว่าหันออกไปไปซื้อ สี่ห้าอันสี่ห้าสาม
ครับ
งวดนั้นก็ได้ห้าสามศูนย์ไปซื้อกับเพิ่นนี่แหละอยู่
ครับ
ไปลงกันนะ
โอ้
สามศูนย์งวดติดเลย
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจ โอปอพารวยแฟนเพจแล้วก็เสียโอปอนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อเพชรนะครับผมครับวันนี้เราจะมาขอแนวทางนะครับได้ยินข่าวมานะฮะถูกจนย้ายวัดสามวัดเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าให้แนวทางแม่นนะครับจะเป็นยังไงนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมเป็นเลขสูตรเลขคำนวณของหลวงพ่อเพชรนะครับผม ครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังนะครับผมนะครับถ้าเกิดใครชอบก็สามารถฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ เอฟ ซี ครับผม โอเคครับเด็กต่ำกว่าอายุ ยี่สิบ ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับผมเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงพ่อเพชรกันครับผม ครับปู่ครับ
นาเจริญพร
อืมค่ะ
เป็นเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับปู่
อืม
ค่ะมื้อนี้จะมาขอสูตรแม่นๆสามตัวค่ะได้ยินข่าวว่าปู่บอกสามตัวเขาเป็นประจำ ปู่ฝันหรือว่าจังไดค่ะ
ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดค่ะปู่งวดนี้
ฝันน้ำเห็นน้ำ ฝันน้ำ
อืม
เอาความฝันก่อนก็ได้ค่ะ
เห็นน้ำ
ครับ
อืม
ที่ว่าถูกจนได้ย้ายวัดสามวัดนี่จริงไหมครับปู่ครับ
ใหญ่ยีนี่นะ
โอ้โธ่
อื
ให้เลขแม่นเหรอ
ม
ใหญ่ซื่อๆนี่นะบ่เป็นอายุ
โอ้ โอ้
ค่ะ
เรียกก็ให้อยู่
ครับ
แต่ว่าให้หลาย ให้หลายมันมีหมองอยู่
ให้หลายเดี๋ยวไม่มีที่อยู่
แม่น
โอ้
ปู่ฝันจังไดจ้า
โอ้ยฝันว่าเขามาบอกนี่ล่ะแต่มันแม่นแม่น
ฝันว่าเขามาบอกเลข
เขามาบอกเลยเนี่ยเออบอกบอกเลยบอกบอกตัว
ผู้หญิงผู้ชายมากค่ะ
ยันเป็นแม่อยู่ บอกตัวเดียวเลย
ตัวใดเน้องปูนี่ สามสองบ่ค่ะ
แม่นตัวเดียว
อ่า
คอยซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยล่ะ
เป็นเป็น
เป็นภูมิเหรอครับปู่
เป็นภูมิหรือว่าเป็นไผค่ะ
อืมเป็นเป็น เป็นพุ่มนะเป็นพุ่มนะลอตเตอรี่เขามีอยู่ เดี๋ยวจะเลยตีมาให้เบิ่ง
สามสอง
ครับ สามสองตัวเดียวนี่แหละครับปู่
แม่น
โอ้หางเดียวเลยเนาะ
อืม
อืม
ได้สั้นๆง่ายๆแต่ปูเพิ่นมาเพิ่นบอกเพิ่นเบ้าหยังบ่ค่ะ
ก็ไหว้พระอยู่วัด ก็บ่เว้า มีแต่ว่า
ค่ะ
จุดธูปให้ไหว้พระทับสวดมนต์ให้บ่ให้บ่ให้เลขเบอร์เตียบ่ได้กินข้าวเลยมีแต่ว่า <laughs> เอาอยากได้เลขบ่อยากได้เนาะคนบ่บ่มีบนพระรวยเนาะ
ครับ
เว้าเล่นมันเฮานะ
ครับผม
จ้าเว้าหยอกเพิ่น
เออเอาอยากได้ก็เอารถพุ่นนะ สามสองเด้อพุ่นนะ
โอ้
อืม
ตัวเดียว
ผู้หูจักผู้บอกบ่ค่ะ
ก็ผู้บอกก็จะเป็นผู้แถวนี้แหละแต่ว่าคนสูงสูง สูงสูงตะกี้ไปอยู่โกโก้ เดี๋ยวโกโก้ตัวนั้นตะกี้ก็นอนหัน
ครับ
นั่นน่ะสูงสูงสูงเลยพี่ได้เลยเลยสังกะสีพี่ได้
สูงเลย
ยืนขึ้นนั่นน่ะ
โอ้เลยสังกะสี
เออเลยสังกะสีไปเลยแต่ว่าคนเนี่ยก้มลงลงมาเบิ่งข่อย
ครับ
เออก้มมาเบิ่ง เท่านั้นละแนวสิให้
สามสองตัวเดียว
แต่ว่า เออตัวเดียวแต่ว่าข่อยกันข่อยมักข่อยเอาข่อยสิเอาตัวนี้ใส่
ครับ
อืม แต่ว่าเขาเน้นสามสองแหละ แต่ข่อยจะเอาตัวนี้ใส่
สี่สามสอง
แม่น
โอ้
มาแต่ใส่ปูเด็กสี่
ที่น่ะข่อยเฮ็ดสูตรของข่อยว่าหลักร้อยข่อยมันถือสุงวด
วิ่งบ่ค่ะเลขวิ่งบ่ค่ะ
เรียกวิ่งก็ได้แต่ว่าให้เป็นหลักร้อยมันเป็นหลักร้อยนะ
ครับโอ้ของของปู่จะแม่นนี่หลักร้อยเหรอครับ
เออหลักร้อย ถ้ามันมาแต่มันก่อนนี้มาเดี๋ยวจะไปเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
สี่สามสองนะครับผม
แม่นตัวนี้ละตัวเดียวเลย
วิ่งสี่วิ่งสี่บ่ปู
อืมสี่
ปูเพิ่นให้ปูจะไปเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งหางเดียวสี่สามสอง
นี่นะครับ อันนี้เป็นความฝันใช่ไหมครับ
เทิงฝันเทิงสูตรว่าซั่น
โอ้ทั้งสูตรทั้งฝันเลย
เดี๋ยวหาถามปูกันเพิ่นไปเอาลอตเตอรี่อยู่
ลูกน้องมา เลยถามเขา
ครับ
เข้าสามสองสามสองมาให้นั่น
โอ้
มีแต่สามสองเพิ่นแหละ
สามสอง
ว่าเลขสูตรปูนี่มีตัวใดนี่
นี่ มันเขาก็สู่ข่อยเลยข่อยข่อยก็เลยมา มันมีสามแล้ววันนี้สามล่างสามบนจะมีแค่
สูตรนี้เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะ
เลือกวิ่งก็ได้ แต่ว่าต้องบริจับครู
บ่ได้จับคู่บ่ค่ะ
เพราะว่าข่อยข่อยเฮ็ดมานั่น
ครับ
มันโดนแล้วไหม
อืม
มันเข้าทุกงวดว่าหันงวดว่าหันออก ข่อยไปซื้อ สี่ห้าอันสี่ห้าสาม
ครับ
ลอตเตอรี่นี่ ข้างหน้าบ่ถือก
โอ
อ๋อ้มันเป็นสามตัวหลัง
สี่ห้าสาม
เออ
เป็นสามตัวหลัง
โอ
เขาบ่ซื้อเขาบ่
้สามตัวเลยนะปู่
เออเขาบ่ซื้อข้างล่าง
โอ้
เออวันข้างหน้าไปเบิ่งมันบ่ถือก
บัดนี้ปูอันเลขวิ่งตัวใดค่ะเลขวิ่ง
อืม
เดี๋ยววิ่งข่อยข่อยมาสาม
วิ่งสาม
แม่นสามล่างบน
สี่เด้ปู
ซี่ก็ได้แต่ว่าซี่เขาไปใส่หลักร้อยซื้อ ก็เลขมันทั้งสองตัวเขามักสาม อืมมักสามตัวเดียว
สูตรปูนี่จะเป็นเลขวิ่งนะ
อืม
อืม
งวดที่แล้วได้มาสี่ห้าสามสามตัวเลย
สามตัวไปซื้อลอตเตอรี่สองใบ
โอ
อื้ ม
บาทบ่มีเงินจกคำเงินคำไปคำมานี่เงินอยู่สี่สิบบาทบ่ได้ซื้อ
มันนี่เนาะ
หือ
มัน
น้ำมันก็ไม่ยังหัน
โอ้
บ่เฮ็ดน้ำมันเนี่ยบ่บ่ทันเฮ็ดเพราะว่าใกล้ๆมือนี่เฮ็ด
ครับ
เขาเอาพระมาให้กันเขาจะพระมาให้มื้อนี้
เลข ห้าเก้าบ่
พระเก่า แม่นพระเก่ามาเฮ็ดน้ำมัน
อืม
โอ้
ปูเฮ็ดขันน้ำมนต์
เขามาให้ดึงเอา
ครับ
แม่นบ่ค่ะขันน้ำมนต์ค่ะได้เฮ็ด
มัน เฮ็ดงวดน่ะมันถูก ถูกถูก
พยาพุ่มมือพยาพุ่มเกี่ยวทุกนี่
นี่เลยเอาเอาอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่า
คน
โอ้ยมืออื่นเอามืออื่นจะออกยัง
ว่าใครเหรอมาจาก เกิดมา
มันไกลเลยพวกนี้เรื่องมันบ่บ่ได้
บ่
โอ้คือ
มา
อันนี้เป็นทั้งเลขความฝันเป็นทั้งเลขสูตรมันตรงกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ผม อืม แม่นแม่น
สี่สามสองนะครับ
อืมเหลือสี่สามสอง
ครับงวดที่แล้วให้มาสี่ห้าสามนะครับผม
อืมอืม
อืม
ที่
ครับ
พระเจ้าว่าเห็นหน้าเขาแล้วก็ไปเบิ่งอื่นเด้อ้
โอ
งวดนั้นก็ได้ห้าสามศูนย์ไปซื้อกับเพิ่นนี่แหละอยู่
ครับ
ไปลงกันนะ
โอ้
ก็ได้ไปซื้อแล้วที่
แสดงว่าสามตัวสองงวดติดแล้วเหรอครับปู่ครับ
แม่นสามศูนย์งวดติดเลย ซื้อนำกันละแต่ว่าบ่ก็ซื้อก็ซื้อสักใบมันไป
ครับ
ส่วนมากจะเข้าสามตัวเป๊ะเลยบ่ส่วนมากจะเข้าสองตัวมีหวดว่าหันเข้าสาม
ลง เพราะว่าละ นี่มาเขาสามงวดห้าสามศูนย์เขาสาม
อืม
อืม นี่เท่านี้แหละ
ฝันนี่
เมื่อวาน เมื่อคืนเขาก็โทรมาอยู่บ้านมองเขา โยม
ปูถือมาจากหวดเหรอคะ
นี่วันนี้หนึ่งสองงวดต่อกัน
อืม
กับงวดหนึ่งกับงวดห้าสาม
ครับ
อืมแต่ว่าเขาบ่ได้เงินเนี่ยเขาถืออยู่ดอกถือตะเลขเขาบ่ได้เงิน
ค่ะ
เออ
เป็นอย่างครับปู
เพราะว่าเขาจะเอางวดนี้เนี่ยเขาจะ
ครับ
เขาจะซื้อนี่น้ำนี่เออ
อืม
แต่ว่าแต่ที่เขาซื้อไว้แล้วเขาบ่ซื้อดอกรับไปบางตัว
รับว่าท่าน
อืม
ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ค่ะเอา ส่วนมากนี่ปูสิฝันบ่ค่ะ
แนวทางแนวทางผู้ แมน เป็นแนวทาง
อืม ครับผม
อืม
ผู้บ่มักก็บ่ต้องเอา
วันนี้ฝันเที่ยเดียวเลยบ่ค่ะ
คนที่เดียวแล้วเลย
อืมเป็นตาย้าน
หมูก็ยังเป็นแผล
ได้เสียว
เอายาใส่มันตัวมันมันยุ่งกัดแล้วมาดังไฟเห็นมันมัน
มา ค่ะภูมิอยู่บ้านเฮานี่ก็แข็งแมันบ่ค่ะปูทางใดอันพระอยู่ยาก
แข็ง ตะกี้มันมันนี่คือกุดดีนะ ตะกี้มันเป็นกุดเก่านี่เขาจะมา
อยู่ทางหลังปูนี่
เออนี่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 ปูนมัน
นี่เดี๋ยวนี้
ตะกี้มันเป็นกุดสองสั้นบัดแม่ข่อยก็พอข่อยมันเลยไม่เห็นเป็นสั้นเดียว ไม่มันผุเบิด
อืม
ยังไงก็อีพอมาสั่งไว้
มั่งลงไม้เลยแม่นบ่ค่ะ
มั่งลงมาแล้วมาสั่งใหม่แต่ม้วนกุดเก่าเนี่ยเขาเอาไปทางไหนบุญ
โอ
ครั้บ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะครับ
มาเลย
เอฟ ซีครับ
ค่ะ
นะ
ออกหาที่สามศูนย์แล้วมีสู้ขายกล้วยมีกล้วย
สามตัวสองงวดติดนะครับผมสามตัวสองงวดติดนะฮะ
มีสู้ว่า
ทางช่องก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ห่างกันเขตขอนแก่นนู่นนะครับ
ไม่รับเราไม่รับ
เอฟ ซี ครับ
เขายังออกมาขายกล้วยไม่สู้กล้วยไปก่อน
ก็เลยไม่ได้มานะฮะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับผมปรากฏว่า นี่นะครับโอ้โหเต็มๆเลยนะครับ
เรียนในวัด
ที่
เนี่ยไปเขา
สี่สามสองนะครับผมหางเดียวนะ
เก่าหมดเก่า
สำหรับแนวทางของหลวงปู่
แต่ว่ามาอยู่
แม่นขนาดเลย
หลวงพ่อเพชรนะครับผม
มาอยู่มาอยู่ของเรา
ครับ
พ่อแม่สั่งไว้ก็สั่งของเขา
แคปหน้าจอไว้นะครับผมชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
แต่เราพามาเลี้ยงตัว
ถ้าเกิด
อันนี้อันนี้สร้างไม่บ่
มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง
สั่งเขาคนมาเหมือน
ก็ สามารถ แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าเกิด
อืมเป็นห้อยสูง
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ เอฟ ซี ครับ
เป็นสองสั้น
ให้แม่นปานยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม
หลวงพ่อหลวงพ่อมาอยู่นั่นหลวงพ่ออยู่นั่น
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
แล้ว คนบ้านไหนแล้วผู้ลูกของเจ้า
สวัสดีครับ
แล้วมาป่วยอยู่นี่ตาย